ถอยไปหน่อย แดงยัง จ้า วันนี้จะพามากวนมะม่วงกันเด
เออเออเออ้เอาเอาเอา
อ ลองดูในนี้ด้วย แดงเป้าข้างบนน่ะ
แดงแล้วเอาใหม่
โอเค ไม่ต้องกดอะไรแล้ว
อืม
ต้องคนบ่อยๆใช่ไหมแม่
ใช่เดี๋ยวมันติดตูด
อื้อหือน่ากิน
เน้นที่ตูด เน้นที่ตูด
เน้นที่หน้าหมอด้วยถอยออกไปนิดนึง เดี๋ยวไม่เห็น
เอ๊ะกูใส่เกลือว่ามีรสนั่นมันก็เนียงบอกไม่เค็มเลย
สับก่อนนะคะ เดี๋ยว มะมะม่วงมันลูกใหญ่เนาะเราก็ต้องสับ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 ก่อนแล้วก็เอามากวน
ไม่จับก็ได้
ไม่สับก็ได้เดี๋ยวมันเคี่ยวมันเละไปเองใช่ไหม
อืมเมื่อกี้เนี่ยคือไอ้เจ้ามันก็หั่นมากเลยเออมันก็เละไปเร็วนะ
อืม พี่แจ๋วเขาบอกว่าไปนั่งทำไม
จับอยู่เยอะ
แต่มันก็ไวนะ
อืม
ลงในนี้ด้วยค่ะพี่เนียงขาขอบคุณนะคะ
มันก็เละไว
ช่างกล้องคนสวย อืมอย่าให้เห็นข้างๆเห็นในหม้ออย่างเดียว อือหือ
อืม
นานไหมเนี่ย กวนนานไหม
ครึ่งครึ่งนานก็นะ
ประมาณ
ครึ่งชั่วโมงอะ ให้มันเหนียวหน่อย
ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะรวมรวมหมด
นั่นแหละเออประมาณชั่วโมง
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่า
อืมไม่ใส่ไม่ใส่
เพราะว่ามะม่วงเราหวานอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
ใส่ทำไม
น้ำตาลไม่ต้องสามนาทีจ้ะพี่เนียง นี่ โอ้โห น่ากินไหมคะเพื่อนๆ วิธีถนอมอาหารไว้ทานนานๆนะแม่นะ
เออ
เราใส่ตู้เย็นไว้กินได้ตลอดปี มันจะมีแต่หน้านี้เนาะ พอไม่ใช่หน้ามะม่วงเราก็จะไม่มีมะม่วงกิน มันมีเยอะเราก็กวนไว้จ้ะ
ไม่
มีคนซื้อก็ขายจ้ะ
เออเออมึงนั่งคนเดียวนะเดี๋ยวกูลองกินแป๊บดิลองไปลองที่ร้านที่มันเนียงบอกไม่เค็มเลย
มีคนซื้อก็ขายจ้ะ อือหือ เดี๋ยวเปลี่ยนมือ บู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 น่ากินไหมคะเพื่อนๆ อ่า กวนจนมันไม่เป็นชิ้นใช่ไหมพี่เนียง จนไม่เป็นชิ้นแบบนี้เนาะ
มันจะเละ
จนเละเลยนะ
ไม่เละ
อ่า ความหวานมาจากมะม่วงไม่มีน้ำตาลจะไม่ใส่น้ำตาลเลย ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เคี่ยวเตาถ่าน เคี่ยวเตาถ่านบุ๊บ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  เตาถ่านจ้า อ่า นั่ง
กลัวมันแตก
อุ้ยอันนี้คือสากใช่ไหม
จ้า
โอ้สากโบราณนี่สากสมัยเก่าที่เขาตำข้าวกันเพื่อนๆ
อืมยังยังไงบอกไม่เค็มดูว่า ได้
สากตำข้าวสมัยเก่า วันนี้อร่อย อร่อย อร่อย